I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. I'm ahead of the game. Well, the phone is always ringing. Call.
สวัสดีครับพวกผมช่องสมใจนึก ชาแนล วันนี้พาน้องๆมาฝึก วันนี้กี่คนอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกรวมรวมคนดังด้วยเป็นเจ็ดนะครับ วันนี้เราก็ฝึกหลายอย่าง
ดูน้องโต้ด้วยน้องโต้ด้วย
น้องโต้ด้วยน้องโต้น้องโต้น้องโต้นู่น
แปดเจ็ด
โดนพี่หนุ่ยจัดการอยู่ โอเคเดี๋ยวเราไปดูการฝึกแล้วมันเป็นไงบ้าง เว้ย วันนี้น้องบอมผมไม่พลาดนะครับวิ่งถูกเส้นถูกทางมาแล้วครับสแตมสแตมไอพีมาแล้วเลือกสีเหลืองมาสแตมพีสีใดสีฟ้าพีสีฟ้าไปอ่า ทำไปโต้มาแล้ว โต้สีฟ้ายิงวิ่งกลางเลยเออ ไอ้ครบอ่าไอ้ครบอันดีมีแค่สี่อันนี้ดีมากบอม ดีมากบอม ว้า อ้าว มาไม่เอาเหรอมามาไม่ทำเหรอ ผมเก่งแล้วมาเลย <laughs> เออเอออย่าให้เสียอย่าให้เสียเราทำแล้วอย่าให้เสียอ่าเป็นสีฟ้าอ่าด้านนอกถูกต้อง ฝั่งนี้ไม่มีใครมาเว้ยวิ่งข้างในด้วยกันหมดเลย <laughs> สีไหนก็ได้อ่าบอมสีสีเหลือง อ่าเร็วมันมากันแล้ว อ่า อ่าวิ่งไป อ่าไปบอมกลับไปเออแต่เลือกเลยสีไหนก็ได้ไม่จำเป็น ลุงใจแค่บอกว่าไม่ให้ไม่ให้ชนกันเท่านั้นเอง ที่ให้ทำแบบนั้นหมายความว่าจะได้ไม่ต้องชนกันอ่าตรงมาแล้วครับ อ่า เออ อ่าบอมเหนื่อยพักได้นะเพราะไม่บังคับ ดู ของใจจ่ายบอลให้แกปุ๊บเนี่ย ต้องล็อกบอลมาเนี่ย ต้นนะไม่รีบจ่าย ดูคนวิ่งดูใจวิ่งยังไงถึงค่อยจ่ายโอเคนะ เก็ตพอลุงใจส่งมาให้เก็ตเนี่ยเก็ตคลองบอลไว้ก่อนเลย นี่คือสอนให้คลองบอลเอาไว้อยู่กับตัวเองก่อนว่าเพื่อนของเราไปไหนยังไง
อย่าโดนขากล้องนะ
เข้าใจมองเพื่อนวิ่งเราค่อยจ่ายอ่ะเก็ตรอ อ่ะใจมานี่เก็ตไปอยู่นี่อยู่นี่อ่ะออกมา นี่เลย นะ ไป งงเปล่า
มันส่งต่อส่งต่อ
งงปะล่ะอ่ะเนี่ยใจมานี่ได้เลยนี่แหละ เห็นป่ะนี่
อ๋อ โยก
ไหมนี่เก็ตไปแล้วนะเปล่า ใจมารอแล้วป่ะ ไหม เห็นป่ะ งงไหมโต้ ดูให้ดีนะ ใจมาแล้วไหม ใจใจเพื่อน ใจมารอ ให้ ให้ใช้สะอาดสไลด์หน้าขาได้จ่ายเพื่อนสไลด์อย่างนี้ได้เนี่ยรอ นะจะพอฮะ ใจมารอใจ ให้เก็ตใจมารอแล้ว นะ มา เนี่ย ใจมารอ
เล่นเมื่อกี้อะหรือว่ามันจะเอาอะไรผมใช่ปะ
ใช่ไหมคุณใจก็รอพี่เกตเหมือนกันเห็นเปล่า
มันมาปัดมือ
Oh no! ไม่เป็นไรเอาใหม่ ไหม ถ้าคุณใจก็รอพี่เกตเห็นเปล่าคุณใจก็จ่าย ไหม ไหมเนี่ย ไม่เนี่ยว้าย อ่ะ โต้ งงไหม จับคู่
ไม่หันหันมาทางนี้
จับคู่ เขาเป็นแดงเขา ดัง เริ่มได้เลย
เริ่มแล้ว
เออ นั่น อ่า ทุกช็อตตรง
ไม่รู้จะไปโดดทำไมเนี่ย
คนไหนไม่มีทุกช็อตไม่ใช่เขานะต้องโดนทุกช็อต มันจะยากนะพ่อใจไม่อยากให้เอากลวยแบนวาง เพราะกลวยแบนวางมันจะง่าย ถ้ากลวยเนี้ย มันจะทำให้เราวางขึ้น อ่าไปรอ รีบเลี้ยงไปหา ไปรอทุกคนต้องวิ่งอ่าเอางั้น เก็บไปแล้วไอ้โต้ เฮ้ยใจเย็น ไม่ต้องรีบ โต้จับบอลให้อยู่นะ หาบอลไปก่อน ไปรอจับบอลให้อยู่เหมือนเดิม ไม่ต้องรีบจ่ายรอพี่เกตเขาวิ่งไปรับบอลให้ทันก่อน รอเพื่อนด้วย รอเพื่อนก่อน ผมรีบจ่ายรอเพื่อนก่อนโอ้กูเหนื่อยไอ้เหี้ยกูพูดเหนื่อย <laughs> โอเคคนดังถ่ายไปสูงไปไหมกูตามคน เออโอเคเออประมาณเนี้ย
ไอ้หมาถาม ไอ้หมาถาม เมื่อกี้ไอ้หมาทำไป
เออ ดีมาก แล้วค่อยสับกัน ให้มันก็วิ่งทั้งคู่แหละพูดถึงอ่ะ แต่ให้โต้มาอยู่ฝั่งนี้บ้างโอเค ดัง เอาเลย ดีมาก อ่าโต้มารอ ให้พี่เอาไปเออน่าเหมือนเดิมรอเพื่อนก่อนดี เราไปรอ
อย่าไปจับ
รอห้ามยืนอยู่กับที่ เออ รอเพื่อนเสมอนะเพื่อนไปแล้วเดี๋ยวค่อยให้ดูเขาก่อนเพิ่งรีบจ่าย โอเค คนดังคอยดูคนสองคนทำไปเรื่อย
ไป ทำทำนี่ทำนี่
อ่าคนถ่ายทำไปลงมานี่ลงพูดที่เดียวมานี่ทำเหมือนเดิมทำทำทาง ไปจะไม่ถาม เลือกสีเลยใครอยู่ฝั่งไหนใครอยู่ล่างใครอยู่บนเลือกเลย โอเคสองคนดีมากพี่เก่ง
เฮ้ยพีทพีทพีท
อ่ะ
อยากไปตรงนี้แบบ
มาตรงนี้เนี่ย
โอเคเริ่มฮะ
แล้วก็ มาตรงนี้
<laughs> เอาใหม่
ได้ได้
เอาตรงๆทีนี้เดี๋ยวน้องสองคนเขาจะเริ่มใช้ความเร็วเร็วขึ้นในการจ่าย เล่นเจ็ดกลวยฮะ ครับ เอาเยี่ยมยอด อ่าไม่ใช่ ไม่มีใครแม่นยำเสมอ เราเอาพลาดให้น้อยที่สุด เราเอาได้เยอะเอาพลาดน้อย พยายามโต้จับบอลก่อนได้อย่าเพิ่งรีบเบิ้ล ได้ครับ เริ่มใหม่ เอาให้ไปเลย อ่า ไม่ต้องรีบเอาความแม่นยำ ดี ดีมาก ดีมาก ทำให้สวยนะแต้มแต้มวิ่งผิดนะลูก หนูต้องวิ่งให้ตรงที่ของเรา ไอ้สีเหลืองนะแต้ม ไอ้สีเหลืองเออ ไอ้สีฟ้าดี ไม่ต้องรีบ ไปเลยเริ่มเลย เอาไปนู้นเออ ไอ้ มันวิ่งผิด มันไม่ยอมขยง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 เหมือนเขา มันไม่ยอมขยงเลยไอ้สีเหลืองแต้มนี่เป็นสีฟ้า มันลืมนะ มันต้องไปด้วยไปไหนไปไหนไปเออ นี่เอ้ยเออเกือบหลงแล้วเกือบหลง เออไปสีสีฟ้านั่นแหละ เอาชนกันระวัง ไป อ่าสีฟ้าอีกแล้วไปกลางเข้ากลางไปเออ
ไอ้มัมหอบแล้ว
ทำหอบพักได้ลูก ทำเหนื่อยพักก่อนไม่ต้อง
ใครเหนื่อยพักก่อนใครเหนื่อยพักก่อน
ได้พักก่อนได้
ตอกพักเปล่า ชานมไข่มุก
ก็เดินไป
เลย
ก็โอเคฮะวันนี้น้องเขาเก่งทุกคนฮะ คือซ้อมได้ดีมาก ไม่ดื้อไม่ซนทำตามที่ผมสั่งทุกอย่างโอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปดีกว่าครับสำหรับสมใจนึกวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ